สวัสดีครับ พบกับช่อง YouTube บ่าวอีสานไกลถิ่น เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานไกลถิ่นด้วยนะครับ ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ บ่าวอีสานขอเสนอเมนูก๋วยเตี๋ยวเรือถ้วยร้อนเส้นมาม่านะครับ แบบไม่ต้องต้มน้ำนะครับ ไปรับชมด้วยกันเลยนะครับ น้ำที่เทลงไปแม่บ้านใช้น้ำเย็นนะครับ เทลงไปแล้วสักพักมันก็จะเกิดความร้อนนะครับ เราก็จะมีลูกชิ้นปลานะครับ แล้วก็ถั่วงอก แล้วก็มีผักทั้งโอโรยหน้านะครับ รอสักพักให้มันร้อนนะครับ แล้วเราค่อยนำถ้วยที่มีเส้นมาม่าลงไปนะครับ เราก็แกะเครื่องปรุงใส่ไปเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา จะได้ร้อนทีเดียวเลยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ แม่บ้านก็เทน้ำอุ่นลงไปในถ้วยที่มีเส้นเลยนะครับ มันจะได้ร้อนนะครับ เราก็ใส่ผักลงไปด้วยเลยนะครับ ใส่ลูกชิ้นปลาลงไปด้วยเลยนะครับ จะได้ร้อนทีเดียวเลยนะครับ แล้วเราก็ปิดฝารอดูตอนเส้นสุกนะครับ หน้าตาจะน่าทานไหมครับ ตอนนี้เส้นก็สุกแล้วนะครับ แม่บ้านก็โรยผักตั้งโอโรยหน้าเลยนะครับ ตามด้วยพริกไทยป่นนะครับ จะได้หอมๆนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ หน้าตาก๋วยเตี๋ยวเรือ หน้าตาน่าทานไหมครับ ถ้าชอบเมนูนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานไกลถิ่นด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ